ครับทุกคนสวัสดีตอนเย็นตอนนี้เวลาห้า ห้าโมงครึ่ง ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ ในวันที่ยี่สิบสี่ ในวันที่สิบสี่นะ วันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นวันวันพุธนะครับนะในวันวันนี้ในวันวันนี้ ในวันนี้ เพิ่งเลิกงานมานะครับนะผมอยู่ที่เก่านะครับอยู่ที่บ้านเก่าๆตรงหลังไหนนะ ยังไงก็ดีครับคนเรามัน มันไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเราจนเรารวย เราอ้วนเราผอมมันไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่า มันขึ้นอยู่ทั้งหมดนี่มันขึ้นอยู่กับ ใจของเรามันขึ้นอยู่กับหัวใจของเรา ว่าหัวใจ ใจของเราเนี่ยมันสะอาดไหมมันซื่อสัตย์ไหม มันตรงไหมอย่างเงี้ย คนเราโลกนี้สมัยนี้มันมันอวดกันนะฮะ นะ มันอวดกัน ขับรถดีๆขับรถเท่ๆ แต่งตัวหล่อๆอย่างเงี้ย นะฮะ แต่งตัวหล่อๆขับรถดีๆคนเหล่านั้น อย่าไปอยู่ใกล้เขานะฮะนะ อย่าไปอยู่ใกล้เขาเพราะอะไรผมพูดแบบนี้ เพราะอะไรอย่าไปอยู่ใกล้เขาคือคือว่า ถ้าเขาแต่งตัวแบบนั้นมันแค่ แค่ให้คนคนข้างนอก ดูดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับนะ ดูดีขึ้นแค่นั้นเองให้คนข้างนอกมันดูดี ให้คนข้างนอกมองเขาว่าเออดูดีขึ้นไอ้อันนี้มัน แต่งตัวเข้าท่าแต่งตัวดีไว้มันมีรถสวยแต่งตัวหล่อ อย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆมันบางทีบางคนเรามันเช่ารถมาขี่ไง เช่ารถมาขี่วันละเจ็ดร้อยแปดร้อยอย่างเงี้ย มีหลายอย่างเนาะนะเช่ารถมาขี่วันละเจ็ดร้อยแปดร้อย อ่าสองวันไปเท่าไหร่ละ สองวันก็พันหก ค่าน้ำมันอีกหนึ่งพัน ก็สามพันหกแล้วนะ นะฮะ ค่าน้ำมันอีกหนึ่งพัน แล้วก็เช่ารถขี่ขี่ไปมั่วชั่วแล้วก็เช่ารถขี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ นะ เช่ารถขี่ไปบ้างขี่ไปเยี่ยมญาติพี่น้อง ไปหาเพื่อนไปอวด หาไปอวดไปอวดรวยอย่างเงี้ย สุดท้ายมา แล้ว คุณไม่ต้องบอกนะฮะว่าคุณไปเช่ารถมา คุณไปเช่ารถขี่มา จริงๆแล้วสุดท้ายก็ ดูเองนะครับนะเดี๋ยวคนอื่นเขาดูเองคุณไม่ต้องบอกก็ได้ คนได้ดูเอง นานๆเข้าเดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะ มันไม่มีที่ไว้หน้าเดี๋ยวอายเขาสิ อายเขาแน่นอนนะครับนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะฮะ ถ้าคนไม่มีจริงๆ ถ้าคนไม่มีรถสวยรถงาม มันไม่เกี่ยวกันใช่ไหม รถเก่าๆ รถเข้าสวนเข้าไร่เข้าป่า มันทำให้เราได้เงินมา เราขนเงินเข้าบ้านทุก ทุกเดือนอย่างเงี้ย มันพอพอได้ครับ มีความสุขใช่ไหม มีความสุขขอให้นอนหลับฝันดี